สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มาเบิ่งลูกชายเด้อเฮ็ดอีหยังนี่ หันดากมาหยังทางนี้ เอาอีกละ เอาอีกละ อุ้ยปึ๊บ คักเนาะ แม่กับลูกหันไปคนละทาง คนละทิศคนละทางเลย แม่กับลูก นั่น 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 เอาละเด้คุณแม่ ว่างมวยละเด้นี่ แม่กับลูกกับพ่อๆกัน เกือบสิซ้ำแม่ละลูกชาย บ่อยากอายคนติมิงเอ้ยมิง อายคนบ่ นี่ เอากินวิตามินซีบ่ วิตามินซีอยู่ใส่วิตามินซีอยู่ใส่เอานี่เอา ครับผม กินลูกกิน ขอบคุณครับแม่หนึ่งครับ ขอบคุณครับผม วิตามินซีครับ อร่อยครับ ดีดี กิน แม่กินน้ำแม่ คุณแม่นะคุณแม่ แม่กินน้ำแม่กินน้ำ วิตามินซี เอาลูกไส้เอา ไส้ลูกไส้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ใกล้สิหมดแล้ว เครื่องกระป๋องเอา กิน จะได้มีแห้งเลยจะได้อ้วน เนาะ ผมจะได้อ้วนอุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวกินต่อ ต่อไปเป็นในการ กล้วยต่อครับเลยกินไปกล้วยต่อเลย โอ้ จมบ่ไหว สุดยอดสุดยอด สุดยอด ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมพล กินวิตามินซีกินกล้วย กินกล้วยกับวิตามินซีคือกัน กินไปกินไปกินไป แจกกันกินแม่กับลูก แจกกันกินแจกกันกิน ให้ผมกินน้ำให้แม่กินน้ำ เหมือดไปเหมือดไป เดี๋ยวตะกร้าเดี๋ยวตะกร้า มา แม่ มามามา นี่อ่ะ เอาบ่ทันแล้วเอาบ่ทันแล้ว นี่ เอามามามา แม่ บ่ได้แล้ว เฮ็ดจั่งใดสิได้บัดนี้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ นิ่ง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  นิ่งเอ้ย รอก่อนนะรอก่อนรอก่อน พี่ทั้งพี่เอ่ะอันนี้พี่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  ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่เอาเร็ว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  บ่ทันบ่ทันมาเอาเลย ตะกร้า บ่ทันบ่ได้บ่ได้ โอ้ย ล่อก็บ่ได้ล่อให้ไปทางคุณก็บ่ไปเห็นเฮาแล่นก็แล่นขึ้นมาคือเก่า โอ้ยสุดยอดเลย แน่ อย่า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 ออกมาเร็วเร็ว ถอยมาถอยมาถอยมา นั่นนั่นนั่นมิ่งมิ่งมิ่ง บ่เอาบ่เอา ตะกร้ามาแล้วตะกร้าตะกร้า เอามาเร็วตะกร้าเร็วตะกร้ามามามา เอามาให้เอามาให้เนี่ยเร็ว ให้ก่อน มาให้ก่อนเร็ว ได้บ่น้อบัดนี้น้อตะกร้านี่น้อ ได้บ่ได้บ่ มาออกมาเร็ว มามามา เร็ว เอามาเร็ว เอามาลูกเอามา เอาตะกร้าออกมาเร็ว ตะกร้าตะกร้าเร็ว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  มา นั่นนั่น เร็ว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  นั่นนั่น โอ้ยแม่ FC เอ้ยเบิ่งลูกชายเจ้าเด้อ เอาของไปอันหวงไว้เฮาสิไปเอาก็บ่ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อค่ะแม่ๆกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ